ครับผมในการตั้งค่า Android รุ่นใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมก็จะมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตั้งที่มือถือนะครับ ครับผม ก็รอ ในการที่จะรันนะครับผม ในการที่เราใช้ สาย USB ตัวนี้เป็นMi A2 Lite นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นมือถือที่ตกรุ่นไปแล้วครับ เป็น Android 10 ครับผม MIUI นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมา A Mirror ดูครับกับคาสติมครับผม โอเคครับ